สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตนะคะ นักเรียนจำได้ไหมที่คุณครูสอนตั้งแต่การเรียนออนไลน์ไปตั้งแต่รอบแรกเนาะเรียนแต่คุณครูได้สอนไปแค่นะคะภาวะเดียวเท่านั้นนะคะ ความสัมพันธ์เดียวเท่านั้นสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเราก็จะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ นักเรียนนะคะอ่ะมาทบทวนกันก่อนว่าสัญลักษณ์นะคะ ในความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศเนี่ยก็มีสัญลักษณ์ที่เป็นบวก เป็นลบ แล้วก็เป็นศูนย์นะคะ สัญลักษณ์บวกก็คือสิ่งมีชีวิตนั้นได้ประโยชน์ค่ะ สัญลักษณ์ลบก็คือสิ่งมีชีวิตนั้นเสียประโยชน์และสัญลักษณ์ศูนย์ก็คือสิ่งมีชีวิตนั้น ไม่ได้หรือไม่เสียประโยชน์นั่นเองค่ะ ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์เนาะ บวกก็คือได้ ลบก็คือเสียประโยชน์ ศูนย์ก็คือไม่ได้ไม่เสียนะคะ อ่าสำหรับอันนี้นะคะนักเรียนเป็นสรุปนะคะ นักเรียนเป็นสรุปความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งสามแบบนะคะ ทั้งสามแบบ แบบที่หนึ่งค่ะ คือการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตแบบที่สองนะคะ คือเป็นแบบปฏิปักษ์ต่อกัน ส่วนแบบที่สามเนี่ยก็คือแบบเป็นกลางต่อกัน อ่ะ เราลองมาดูไปทีละอันนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ ที่คุณครูเคยสอนไปแล้วนะคะ แบบที่หนึ่งเป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิต จะมีอยู่ทั้งหมดสามประเภทย่อยๆนะคะ หนึ่งค่ะ คือการได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ การได้ประโยชน์ร่วมกันอันแรกนะคะ นักเรียนสัญลักษณ์เป็นบวกกับบวกนั่นก็คือสิ่งมีชีวิตทั้งสองอย่างได้ประโยชน์ทั้งคู่นะคะ แต่นะคะแยกออกจากกันได้นะคะ แยกออกจากกันได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตนะคะ สามารถแยกออกจากกันได้ อย่างเช่นนะคะ แมลงกับดอกไม้นะคะ ได้ประโยชน์ร่วมกัน แมลงก็ได้ประโยชน์จากดอกไม้ก็คือได้รับอาหาร ได้รับการกินน้ำหวาน ส่วนดอกไม้นะคะ ได้ประโยชน์กับแมลงก็คือได้ แมลงเนี่ยช่วยในการผสมเกสรนะคะ ช่วยในการผสมพันธุ์นั่นเองนะคะ ส่วนอันที่สองค่ะ คือนกเอี้ยงกับควาย อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ได้ประโยชน์ร่วมกัน แยกออกจากกันได้นะคะ นกเอี้ยงกับควายเนี่ยไม่ต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตนะคะ จะเจอกันแค่บางครั้งบางคราวเท่านั้นนะคะ นกเอี้ยงก็จะนะคะได้รับการไล่ศัตรูนะคะ นกเอี้ยงเนี่ยก็จะไล่ศัตรูให้กับควาย ส่วนควายเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะก็จะให้อาหารกับนกเอี้ยงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์อันที่สองเรียกว่าภาวะพึ่งพากัน สัญลักษณ์คือบวกกับบวกเหมือนกัน แต่สิ่งมีชีวิตสองอย่างนี้จะแยกออกจากกันไม่ได้ จะต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตนะคะ อย่างเช่นไลเคน ไลเคนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ของลา กับสาหร่ายที่จะต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตนะคะ นักเรียนเนาะไปตลอดชีวิตเลย อันที่สองค่ะ โพโตซัวในลำไส้ปวกนะคะ โพโตซัวในลำไส้ปวก อันนี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ที่สามคือภาวะอิงอาศัยหรือภาวะเกื้อกูล อันนี้สัญลักษณ์ของเขาคือบวกกับศูนย์ นั่นแปลว่าสิ่งมีชีวิตหนึ่งได้ประโยชน์ค่ะ บวกได้ประโยชน์นะคะ และอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งไม่ได้ไม่เสียประโยชน์ สัญลักษณ์ก็คือศูนย์ อย่างเช่น ปลาฉลามกับเหาฉลามนะคะ สิ่งที่ได้ประโยชน์ ตัวที่ได้ประโยชน์ นั่นก็คือเหาฉลาม จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ได้ประโยชน์ ส่วนปลาฉลามค่ะ จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์นะคะ เหาฉลามก็จะได้รับอาหารจากปลาฉลาม แต่ปลาฉลามเนี่ยไม่ได้อะไรเลยจากเหาฉลามนะคะ ต่อไปค่ะ นกทำรังบนต้นไม้ สิ่งมีชีวิตใดที่ได้ประโยชน์คะ นกค่ะ ถูกต้อง นกจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ได้ประโยชน์ ส่วนต้นไม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์ นั่นก็คือสัญลักษณ์เป็นศูนย์นั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไป เราลองมาดูภาวะต่อไปคือเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เป็นปฏิปักษ์ต่อกันนี่ก็คือไม่ถูกกันนั่นเองนะคะ นักเรียนหนึ่งค่ะ คือภาวะล่าเหยื่อ ภาวะล่าเหยื่อสัญลักษณ์เป็นบวกกับลบ นั่นก็คือตัวหนึ่งต้องได้กินค่ะ อีกตัวหนึ่งต้องตายถูกต้องนะคะ ตัวหนึ่งต้องได้กิน อีกตัวหนึ่งจะต้องเป็นเหยื่อนะคะ อย่างเช่นแมวกับหนู ใครได้ประโยชน์คะ แมวใช่ไหมคะ ส่วนใครเสียประโยชน์หรือใครตายคะ หนู แต่ทอมแอนเจอรี่เนี่ยนะคะ กลับกลายเป็นหนูได้ประโยชน์ใช่ไหมคะ เนาะ อันนี้ก็คือเป็นการ์ตูนเฉยๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะ แมวจะเป็นผู้ล่านะคะ ส่วนหนูจะเป็นเหยื่อ เสือกับกวางค่ะ ใครเป็นผู้ล่าคะ เสือ เสือเป็นผู้ล่า ส่วนกวางจะเป็นเหยื่อนะคะ นักเรียนนั่นเอง ต่อไปค่ะ ภาวะที่สองค่ะ คือภาวะแข่งขันนะคะ ภาวะที่สองคือภาวะแข่งขัน สัญลักษณ์คือลบกับลบค่ะ นั่นก็คือเสียประโยชน์ทั้งคู่นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเสือกับสิงโต แย่งกัน ใช่ไหมคะ แย่งกันมีการต่อสู้กันเพื่อแย่งเหยื่อ แย่งอาหารกันนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ เจ็บทั้งคู่ ไม่มีใครได้รับการกินอาหารนะคะ สุดท้ายก็คือต้องเจ็บทั้งคู่นั่นเองนะคะ นักเรียนเนาะ ต่อไปค่ะ ภาวะที่สามคือภาวะปรสิต ภาวะปรสิตค่ะ สัญลักษณ์เป็นบวกกับลบ สิ่งมีชีวิตหนึ่งได้ประโยชน์ อีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งไม่ได้ ไม่เสียประโยชน์อ่ะไม่ไม่ขอโทษค่ะ สิ่งมีชีวิตหนึ่งได้ประโยชน์ อีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งเสียประโยชน์นะคะ สัญลักษณ์เป็นลบ อย่างเช่นต้นกาฝากบนต้นไม้ สิ่งมีชีวิตที่ได้ประโยชน์คือต้นกาฝากค่ะ ต้นกาฝากจะไม่เหมือนกับกล้วยไม้บนต้นไม้นะคะ กล้วยไม้บนต้นไม้นี่ก็คือเขามาเกาะเฉยๆ แต่กาฝากเนี่ยค่ะนักเรียน กาฝากเนี่ยจะเป็นปรสิต เพราะว่ากาฝากต้นกาฝากเนี่ยจะใช้รากของมันเนี่ยเจาะเข้าไปนะคะ ที่ท่อลำเลียงน้ำท่อลำเลียงอาหารของต้นไม้นะคะ ทำให้ต้นไม้เนี่ยถูกแย่งน้ำถูกแย่งอาหารนั่นเอง อันนี้คือเป็นภาวะปรสิต เหาบนหัวคนค่ะ ใครได้ประโยชน์คะ เหา ใครเสียประโยชน์คะ คน ใช่ไหมคะ นักเรียน อันนี้คือภาวะปรสิตนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ เราลองมาดูแบบที่สาม คือแบบเป็นกลางต่อกันนะคะ แบบเป็นกลางต่อกันนี้ก็คือต่างฝ่ายต่างอยู่ค่ะ ไม่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน สัญลักษณ์นะคะ ก็จะเป็นศูนย์กับศูนย์ นะคะ ทั้งสองฝ่ายไม่ได้ไม่เสียประโยชน์ เพราะว่าไม่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน อย่างเช่น แมงมุมกับกระต่าย เห็นไหมคะ ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ ไม่ได้เป็นอาหารซึ่งกันและกัน แมงมุมก็ไม่ได้ยุ่งกับกระต่าย กระต่ายก็ไม่ได้ยุ่งกับแมงมุม อันนี้นะคะ นักเรียนเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นกลางต่อกันนั่นเองนะคะ นี่คือแบบที่สามนะคะ อันนี้ก็คือสรุปนะคะ นักเรียนเนาะ สรุปความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดสามรูปแบบนะคะ ทั้งหมดสามรูปแบบ อ่ะ เมื่อเข้าใจแล้วนะคะ นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบหกค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบหกนะคะ นักเรียนเนาะ ให้นักเรียนเลือกนะคะคำที่อยู่ในกรอบข้อความนะคะ ข้อที่สี่ใหญ่นะคะ มีภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน ภาวะพึ่งพากัน ภาวะล่าเหยื่อ ภาวะอิงอาศัย และภาวะปรสิต นักเรียนดูภาพนะคะ แล้วนำนะคะ ประโยคที่อยู่ในกรอบข้อความเติมลงไปนะคะ ที่ใต้รูปภาพได้เลยนะคะ ทำเสร็จแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ถ่ายรูปให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ส่งลงมาในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์นะคะ ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำถูกหมดนะคะ ทั้งห้ารูปภาพเลยนะคะ คุณครูรอตรวจงานนักเรียนอยู่นะคะ เสร็จแล้วส่งงานมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ